ครับพี่ๆสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะ ก็วันนี้นำเสนอเป็นคลิป สิบ พระคณาจารย์ชื่อดังของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ว่าจะมีคณาจารย์รูปใดบ้างนะครับ ก็ถ้าท่านใดรู้หรือท่านใดรู้จักก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับว่าหรือนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องแถวบ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลแล้วก็นำมาลงให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก็ไปเริ่มที่หลวงพ่อแรกกันเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อชมนะครับ วัดเขานันทานะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อชมนะครับ หลวงพ่อชมเนี่ยเป็นพระคณาจารย์ชื่อดังเลยนะครับ ของปราจีนบุรีแล้วก็ของกรุงเทพนะครับ เพราะว่าท่านย้ายไปอยู่เคยย้ายไปจำวัดอยู่ที่ตลาดภูนะครับ คนตลาดภูเนี่ยจะนับถือท่านมากนะครับ แล้วก็องค์ที่สองนะครับจะเป็นหลวงพ่อสนองวัดไผ่งามนะครับ หลวงพ่อสนองเนี่ยเหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ยจะออกประมาณ ปีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ผมจำไม่ได้ แต่จะมีด้วยกันสองพิมพ์นะครับ จะเป็นพิมพ์หน้าหลวงพ่อนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ หลวงพ่อโสธรนะครับ พิมพ์หน้าหลวงพ่อเนี่ยจะได้รับความนิยมแพงเลยนะครับ เป็นเหรียญ หลักหมื่นเลยนะ แต่ถ้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อโสธรแบบนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ พันหนึ่งน่าจะอยู่หลักร้อยถึงหนึ่งพันบาท แต่หายากนะครับ ก็หลวงพ่อสนองเนี่ยท่านเป็นพระ กัน เขาเรียกว่าตะกรุดของท่านในดังมากนะครับ เป็นตะกรุดกันงูกันสัตว์มีพิษทุกอย่างนะครับ สัตว์มีพิษเนี่ยจะกลัว นี่นะครับก็เป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับ และสามเลยนะครับ เขาเรียกว่าพระสมุเบือนนะครับ หรือคนกบินจะเรียกว่าหลวงพ่อระบมนะครับ ท่านเป็นพระ มาจากเขมรนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะเป็นพระสายเหนียวเลยหลวงพ่อระบมหรือพระสมุเบือนเนี่ยจะเป็นพระสายเหนียวเลยนะครับ เอ่อจะรู้สึกว่าเหรียญรุ่นแรกของท่านที่ผมลงให้ชม จะมีทั้งหมดสามสีนะครับ สีขาวสีแดง น่าจะมี สามถึงสี่ สีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่เหรียญจะอยู่ประมาณหลักพันบาทนะครับ หายาก เหรียญหายากนะครับ และหลวงพ่อต่อมานะครับ หลวงพ่อที่สี่นะครับ คือหลวงพ่อขวัญนะครับ วัดแปลงประดู่นะครับ หลวงพ่อขวัญเนี่ยเป็นพระดังเลยนะครับ ของคนศรีมหาโพธิ์คนละแวกสามศูนย์สี่นะครับ ท่านจะแบบว่าศรัทธาหลวงพ่อขวัญ พ่อขวัญเหรียญรุ่นแรกของท่าน ท่านนิยมเนี่ยจะต้องไม่ชุบนะครับ รุ่นแรกจะอยู่ประมาณสัก ไม่แพงอ่ะ ตอนนี้อยู่พันกว่าบาทหรือเปล่า แต่เสือเนี่ยจะแพงเสือแบบนี้นะครับ เสือหลวงพ่อขวัญนี่จะอยู่แพงกว่าเหรียญรุ่นแรกแล้วกัน ไม่แพงมากจะอยู่หลักพัน อ่า ถ้าเป็นเสือของท่านนะครับ เสือหลวงพ่อขวัญนะครับ และเกจิที่ห้าก็คือหลวงพ่อมโนนะครับ วัดคลองหอทองนะครับ ท่านเป็นศิษย์เอกหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาเลยนะครับ เป็นศิษย์แบบ ศิษย์ที่ทันหลวงพ่อจาดจริงๆเลยนะครับ ที่อยู่กับหลวงพ่อยันวันสุดท้ายเลยนะครับ หลวงพ่อมโนก็ได้เรียนร่ำเรียนวิชากับหลวงพ่อจาดน่าจะมาครบเลยละกัน เดี๋ยวรุ่นแรกก็อยู่ประมาณหลักพันบาทนะครับ หลวงพ่อมโนนะ คณาจารย์ที่หกก็จะเป็นหลวงพ่อทรัพย์นะครับ หลวงพ่อทรัพย์วัดใหม่กงทองนะครับเหรียญรุ่นแรกพ่อทรัพย์จะออกปีสองสี่เก้าหนึ่ง อ่าพ่อทรัพย์นี่เหรียญดังๆจะเป็นเหรียญเงินลงยานะครับเหรียญเงินลงยาหลวงพ่อทรัพย์นะครับ ที่ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อทรัพย์ด้านหลังเนี่ยจะเป็น หลังพระพุทธเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ชมนะครับก็จะอยู่หลักพันนะครับ สามถึงสี่พัน บาทสวยๆนะ โอเคเหรียญหลวงพ่อต่อมาก็คือหลวงพ่อมินะครับวัดหาดยางนะครับเหรียญถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเหรียญรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับจะเป็นเหรียญแสยิกนิยมสุดนะครับไหว้ครูก็จะไม่ค่อยแพงมากนะครับก็จะอยู่ ไม่แพงเลยถ้าเป็นไหว้ครูนะครับแต่แสยิกจะอยู่หลักพันบาทนะครับเพราะโครงเนี่ยน่าน่าเก็บนะครับเพราะคมเพราะเพราะ ไอ้พ่อมีเนี่ยน่าเก็บนะครับเพราะว่าหลวงพ่อมีท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อคงวัด วัดชำปางามนะครับพ่อคงแพงมากท่านเป็นพระที่แพงมากนะครับ แล้วก็เป็นแบบว่า พ่อมินี่ถือว่าเป็นศิษย์เอกหลวงพ่อคงเลยนะครับก็ร่ำเรียนวิชากันมาเยอะพอสมควรเยอะมากๆเลยนะครับที่ผมทราบนะก็ถือว่าเป็นพระคณาจารย์อีกหนึ่งรูปที่น่าเก็บเป็นอย่างยิ่งนะครับหลวงพ่อต่อมาหลวงพ่อที่แปดก็คือหลวงพ่อคำมีนะครับวัดศรีประจันตคามนะครับ นี่ก็คือศิษย์เอกหลวงพ่อเสงวัดศรีประจันตคามนะครับเหรียญที่ดังๆของท่านก็จะเป็นเหรียญโคกทรัพย์แบบนี้นะครับไม่มีโคกทรัพย์หลวงพ่อเสงหลักแสนใช้ใช้เหรียญโคกทรัพย์หลวงพ่อคำมีใช้ก็ได้นะครับหลวงโคกทรัพย์ท่านไม่แพงมาก ที่ผมพบเจอน่าจะมีเนื้อทองแดงกระไหลกระไหลทองกระไหลเงินแล้วก็เนื้อเงินนะครับทองคำอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับว่ามีไหมนะแต่เป็นพระดีที่น่าใช้อีกหนึ่งอีกหนึ่งรูปเลยนะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ อันดับที่เก้าก็จะเป็นหลวงพ่อหันนะครับวัดบางปลานะครับ นี่พ่อหันนี่เป็นพระดังสายเหนียวพ่อหันเนี่ยเหรียญรุ่นแรกน่าจะเป็นเหรียญที่ดังที่สุดของท่านนะครับแล้วก็จะเป็นพวกรูปพวกเครื่องรางอะไรอย่างนี้ครับแต่ที่ดังจริงๆจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อหันแบบนี้นะครับด้านหลังอ่ะนิยมจริงๆจะมีจานนะครับรุ่นแรกก็จะเขียนรุ่นหนึ่งเลย แล้วหลวงพ่อหันนี่จะเป็นพระที่ชอบจานนะครับท่านก็จะจานที่หลังเหรียญเต็มไปหมดเลยนะครับ รุ่นสองเนี่ยไม่ทันแล้วนะครับจะทันแต่รุ่นแรกรุ่นแรกต้องเล่นไม่มีกากนะครับถ้าไม่มีกากเนี่ย จะแท้ถ้ามีกากนี่จะเก๊นะครับต้องระวังนะครับองค์สุดท้ายนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อกุดวัดชะอมนะครับหลวงพ่อกุดวัดชะอมเนี่ยเหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ยจะได้รับความนิยม แล้วก็จะมาเหรียญรุ่นสองนะครับเหรียญรุ่นสองนี่จะอยู่หลักพันบาทแต่เหรียญรุ่นแรกจะอยู่หลักหมื่นบาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รุ่นแรกจะออกปีสองสี่กว่า รุ่นสองจะออกปีสองพันห้าร้อยนี่นะครับ ที่ได้รับความนิยมเลยนะครับสำหรับหลวงพ่อกุดท่านเป็นพระดังของกบินเลย โอเค อี พี นี้ก็ก็จบลงแล้วนะครับ ก็ได้รับความรู้ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนำพระเครื่องสายจังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่ออะไรมาให้รับดูรับชมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องแบบแถวบ้านหรือพระเครื่องในใจ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาเผยแพร่ให้พี่ๆได้รับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ อี พี แรกนะครับ น่าจะมีอีกหลาย อี พี เลยนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าผมนำภาพพระใครมาลงโดยไม่ไม่ได้รับขออนุญาตขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นความรู้และวิทยาทานแก่ผู้ชมนะครับ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ